เปิดประโยคเด็ดเวียร์ ศุกลวัฒน์เคยพูดไว้เป็นคนเจ้าชู้หรือไม่ เป็นพระเอกซุปตาร์สุดฮอตเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์นักแสดงในสังกัดช่อง 7 ที่มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง แถมในตอนนี้ยังขึ้นแท่นเป็นหนุ่มโสดอีกด้วยล่ะค่ะ ก็ยิ่งทำให้เนื้อหอมเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากที่มีข่าวเลิกรากับอดีตคนรักที่คบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปี ก็ยิ่งทำให้ตอนนี้หลายคนจับตาในเรื่องความรักของหนุ่มเวียร์กันเป็นพิเศษค่ะล่าสุดในอินสตาแกรม account หนึ่งได้โพสต์ภาพย้อนความทรงจำของหนุ่มเวียร์ในละครเรื่องคู่ซ่ารสแซ่บมีบางช่วงบางตอนที่พระเอกของเราอย่างหนุ่มเวียร์ได้พูดว่า ไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูทุกคน เพียงแค่เป็นประโยคสั้นๆแค่นี้ ก็กลับมาสร้างเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนๆอีกครั้งในตอนนี้เลยล่ะค่ะ